เออแตกมากชั่วชั่วแตกมากชั่วชั่วตั้งที่ได้ไหม อ่ะ ว่าไง แต่งขันห้าในโมงใช่ไหม
จ้าปู่
อีนางนัทธาเห็นไหมพ่อว่าจะได้ติ๊กได้จริงๆนะ
แม่นจ้า ไข่มดแดงบ่เน่าจ้ะงวดนี้
ได้ติ๊ก ไข่มดแดงบ่เนาเห็นไหม ได้ว่าหวานไข่มดแดงได้แน่พอมาอืมเห็นว่าได้กินว่าหวาน แต่ว่าหัวถือว่ามีแนวอยากอยู่นะอืมรู้จักว่าพออยากนะ
อยากอะไรจ้าปู่
มีมีแนวอยากอยู่นะเดี๋ยวจะเว่าให้ฟัง
จ้า
อืมเอาว่ามาน้ำลายเหนื่อย น้ำลายเหนื่อยอืม วันนี้เพิ่งแต่วันที่หนึ่งมีคอเห็นไหมมีคอแล้วพ่อมาค่ะ พ่อว่าขาดจากไม่ข้อแล้วว่าค่ะ เออมือว่าหนึ่งอีนางนัชชาอืม กับอีนางราพอไปให้ก่อยไข่มดแดง แกงใช้ผักหวานพอ ก็เลยให้รางวัลไปเลยเนาะ
จ้า
ถือว่าเออลูกหลานผู้รักคนก็ได้โชคได้ลาภผู้รักคนก็บ่ได้นะลูกเห็นอยู่กับหูกับตาก็เอาบ่ได้นั่นแหละบางสิ่งบางอย่าง อะไรก็ช่างที่เราไม่เคยถวาย คือกับคนตายไปแล้ว ว่าเคยถวายเค้นดูสิยิบสิจับกับหอนตีนหอนมือเพราะว่าไม่ใช่ของของเรามันเป็นจังทางนั้น นี่แหละพอจากเลยบอกว่า หากินหาท่าน คอยให้คอยถามไป ให้จิตใจไม่ศีลไม่ทำหูจักเสียสละ ให้รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี มันถึงจะมีบารมี เฮาช้าชมบุญไปผู้ละเล็กละหน่อยไปแล้วลูกเด้อบ่แม่นพออยากที่หักมักที่สั่งผู้รักคนกับพูดไม่ดีกับพ่อนะพ่อรู้นะอืม เป็นหยังคือหายแต่เขาคือว่าหายผู้ขา เวลาพ่อหายเอาได้วะเห็นไหมรู้ไหมบางคนฝันได้ยังไม่ได้เลย เห็นเออ เห็นตาก็เห็นหูก็ได้ยิน เป็นหยังเขาได้เป็นหยังแต่ของคือว่าได้ มันอยู่ที่บุญศีลทานเข้าใจว่า
จ้า
คำว่าบุญศีลทานคืออะไร คือการเสียสละ คือการวัดใจ วัดใจ อยากให้ไปกินอยากให้ไปทาน ผู้รักคนใดแล้วก็ว่าอยากให้ ผู้รังคนบ่ได้ก็อยากเฮ็ด ด้วยใจใช้ศรัทธา เกิดจากจิตเกิดจากใจมันจังไดนะ ของมือนี่เงินเทวดานะช่วยสิได้มาว่ามันง่ายๆเห็นเห็นอยู่ยังเอาไม่ได้ เพราะว่าบารมีตัวเองไม่ถึงไง นั่นแหละเพราะว่าคือการกับเพชรได้ดูได้กินไปว่าไปว่าว่าว่า ผู้รักคน เอาไปถวายพระ ทำด้วยจิตทำด้วยใจ ผู้รักคนไปวัดไปว่าไปคือๆได้เออไปว่าขวางคนกับมี่ ไปตีพระตีเจ้า ว่าน่ะ จิตไม่บริสุทธิ์ ผู้รักคนจิตว่าบริสุทธิ์ไปวัดไปว่า เออ จักสิว่าจังไหนไม่รักนิสัยของมัน ไม่มีใครอยากเห็นเราเดินเกิน เห็นเขาได้ดีไม่นาไม่ตากับว่าไร เกิดอิจฉาริษยาไม่งกไม่ใจเช็ดให้จะคล้องเป็นทุกข์วุ่นวี่วุ่นวายไม่ทะเลาะ คิด คิดหนัก ว่าไม่คิดทางที่ดีเลย คิดทางลบ นั่นล่ะสิ่งดีๆก็เลยบ่เกิดขึ้น ที่ได้กับว่าไรที่มีกับว่าไม่ คนว่าดีฟันว่าให้ห่างให้มีหลักไร มีได้ก็ไม่ได้ เพราะเหยียดหยามคนอื่น รวยกับว่าโดน จนที่มันนาน รวยว่าโดนแต่ว่าจนมันนานนะลูกนะพ่อจะบอกให้ เพราะสำหรับคนที่จิตใจไม่มีศีลมีธรรม มันมีมีอะไรท้องมึง เพิ่งกูไปพ่อว่าหายว่ากูไปโตหายว่าหมดแล้ว เพิ่ง เธอจะได้ติดหาย มีอะไรมือท้องมึงเออ ไปตีหัวหมาราไม่ติด ไปเรียนวานเรียนยา เขาจับเขาคุกเขาตะร่างไปไทยออกมา เงินก็เรียกว่ามันไปประโยชน์ ก็เลยใช้ในทางที่ว่าถูกต้อง นั่นน่ะมันติดมันหายหูจักว่าหกกระโดนเราได้ เออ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 ว่ากระโดดที่หกวะเนาะ เออ ว่าหก ใช้แหวนแต่ว่าเห็นค่ะ มันเห็นเด็กน่าว่ามีอีร่างมาท่าแล้วพอมันก็ต้อง เออมันอีหยังลอยขึ้นว่าเนาะว่ามันปิงว่ะ เออไม่ปิงว่าอะไร ไม่ปิงว่าอีร่างรักทาง
บ่มีจ้ะปู่
เอออย่ากัดปากพอต้องปิงเออปิงเออ หาว่าหาว่าหลายว่าทำปิงอีหยังถึงว่าได้รู้ไว้ว่าข้าวว่าทำไอ้พ่อกะว่าไป อ้าวคันว่าว่ามันถึงได้เด็กสิเนาะ
จ้า
อ้าวมันก็คือเป็นโตเป็นตอนว่ะ อ้าวกินก็ได้ว่ะเนี่ยกินก็ได้ ต้องนำบักผ้าก็เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบจับใจเลยเย็นเจี๊ยบจับใจเลยเนาะ เพราะว่าอารมณ์ดีไงพ่อวันนี้ว่าท่านว่า เออกินถ้าก่อนพอจะว่าหวานว่าแต่ว่าจะหก มันถือว่าหกอื่นสิล่ะ ว่าโดนได้หกอื่นนะ โอ้ยมาแทบแทบ มาแทบพ่อแทบเกินแค่บักผ้าเลยแหม มาแทบคักแทบแน่ อืม เมื่อไหร่คือได้กินต้มน่องงัวเนาะเมื่อไหร่เนาะ อีนั่งหลาว่าจังคือ พอ เลขออกจังกินมาค่ะ งัวนี่กินไข่มดแดงสักคน งัวหนากินต้มน่องงัวว่าจ้ะ เออพ่อกะทิอยากอยากเลย เมื่อไหร่ได้น้องงัวมาเมื่อนั้น จังถึงได้บอก พ่อมึงนี่ก็บอกว่าว่าว่าบอกละที่ข้างว่า แม่กับจักออกจักถือว่าเบาอีหยังเร็วกับดอกกับเรื่อง ผู้ละคนว่าหายเราเรื่องเราหละว่าทาง ข้าเจ้าชายกับยาเฝ้าเอาถ้าเอามือเดียวมือทุกถ่ายลูกเอาละทันวะ มันไก่ขั้นเพราะว่าเติมให้อีนางรักท่าก็คือสิขับรถบ่หอ เอาตั้งที่เข้าไป เอาขั้นมันไปยัดน้ำมันไปวะ
จ้าปู่
เอาขั้นของพอน่ะว่ะ หูจักวะ ไอ้หมามันงงไงว่ามาของอีนางรักท่านะ
จ้า
เอาขั้นขาวหนึ่งไหมเห็นขั้นขาววะ
จ้า คันขาวจ้า
อืม เอาขั้นขาวไปมันไปยัดน้ำมัน อืม ขั้นไหนพอมันมีหลายขั้นอยู่ถ่ายว่าแปดที่นั่นไหม เอาจักวะ
จ้า
ขั้นถ่ายรถ หกแปดทีนั่นน่ะเห็นวะ
จ้า
มันแมนว่าล่ะหกแปดทีมันแมนว่าล่ะ เออแมนแมนแมน เอาขั้นนี้ไปแล้วอีนั่งราคาแล้ว
จ้า
ขั้นนี้ไปอยากน้ำมัน ไปกลับได้ไปกลับได้เอารถขั้นนี้ไปขั้นแดงพอบ่ให้เอาไปมันแพง เมื่อบางหันก็ไปแล้วเอาขั้นนี้ไปทำมันบ่ได้ไปน้ำมึงเนาะ
ค่ะ
เออคือเจ้าของอีนั่งราคาหมายมันว่าถึงล้อหมดแล้ว คือขั้นของพอแล้วว่าท่านเออขั้นนี้ประหยัดน้ำมันพอคิดออกแล้ว
ค่ะ
ไปถึงรองงัวเก้าร้อยแปดสิบ เอารถขั้นนี้ละไปอืม ขั้นนี้ประหยัดน้ำมันดีเด้อ
ค่ะ
เอาขั้นเลขท้ายรถนี่แหละจำได้ว่าแปดที่ท้ายรถมันว่า เออเห็นแบบแบบอยู่ ใช้แว่นตาเห็นนะใช้แว่นตาเห็นนะหนึ่งหกแปดสี่เหรอ
แม่นจ้า
โอเค โอเค เป๊ะว่าพอเป๊ะ เป๊ะอีก เป็นงั้นคือเป๊ะพอเป็นน้ำใช้แว่น เขียนไว้นะเขียนไว้ให้เรียบร้อยนะ นี่แหละที่พอมา ไม่แค่นี้ เด้อ
จ้า
นี่แหละไปเชื่อให้ได้กิน แพงมาได้ก็ถือแล้วเก้าแปดถูก แพงมาได้ก็ถือแล้วเก้าแปดถูก ที่คาดขาไปแล้วลูกเด้อ ที่คาด
ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนอกก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับปู่ให้บอกขี่รถคันมาขาวนี่นะครับเนาะคันหกแปดสี่ครับคันนี้ค่อยประหยัดน้ำมันครับเบิ่งคักๆพิจารณาคักๆเด้อครับเด้อก่อนสิลงทุนครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับผม